ทางด้านพรรคเพื่อไทยนะคะก็ได้ยื่นหนังสือถึงปปช.ค่ะเพื่อให้ตรวจสอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมขออภัยค่ะว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะกรณีคนในครอบครัวถือหุ้นในบริษัทชิโนไทยที่ได้รับการสัมปทานจากรัฐบาลหลายโครงการนะคะพร้อมสอบนายกรัฐมนตรีในฐานะฝ่ายบริหาร นายสงวนพงษ์มณีสสลำพูนพรรคเพื่อไทยพร้อมด้วยนายพร้อมพงษ์นพฤทธิ์โฆษกพรรคเพื่อไทยยื่นหนังสือถึงคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.เพื่อขอให้ตรวจสอบนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าฝ่ายบริหารและนายชวรัตน์ชาญวีรกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยกรณีที่คณะรัฐมนตรีได้มีมติเมื่อวันที่ 10 มีนาคม 2552 อนุมัติงบประมาณค่าก่อสร้างเพิ่มเติมในโครงการ Airport Link จำนวน 408 ล้านบาทให้แก่บริษัทชิโนไทย Engineering and Construction ซึ่งมีนางสนองนุชชาญวีรกูลและนายอนุทินชาญวีรกูลภรรยาและบุตรของนายชวรัตน์ถือหุ้นในบริษัทชิโนไทยซึ่งเป็นบริษัทคู่สัญญาโครงการของรัฐหลายโครงการอาทิการก่อสร้างศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะโครงการ Airport Link และโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงบางซื่อบางใหญ่โดยนายพร้อมพงษ์ระบุว่ากรณีดังกล่าวอาจเข้าข่ายเอื้อผลประโยชน์ต่อบริษัทชิโนไทยจากการใช้ตำแหน่งทางการเมืองซึ่งขัดต่อรัฐธรรมนูญมาตรา 265 และ 267 และพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตมาตรา 100
ครับวันนี้ผมและก็สสสงวนพงษ์มณีครับสสของพรรคเพื่อไทยสสลำพูนนะครับ ได้มายื่นเอกสารร้องต่อปปช.ให้กรณีให้สอบนะครับนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรีนายชวรัตน์ชาญวีรกุลมท1ในกรณีที่ น่าจะเอื้อประโยชน์นะครับและผลประโยชน์ทับซ้อนและผลประโยชน์ขัดกันของกฎหมายตามกฎหมายรัฐธรรมนูญมาตรา267ประกอบ265นะครับและกฎหมายปปช.มาตรา100วงเล็บ1วงเล็บ3วงเล็บ4กรณีที่มีมติครม.เมื่อ10 มีนาคม 2552 นะครับในการที่มีการลงทุนในส่วนของ Airport Link วงเงิน408 ล้านและส่วน98 ล้านเนี่ยน่าจะสำนักงบเนี่ยได้ มีข้อท้วงติงว่าน่าจะมีการลงทุนร่วมกันแต่ที่สุดครม.ก็มีการอนุมัติซึ่งเรื่องนี้มีข้อเท็จจริงและมีการทำเอกสารโยงให้ปปช.ทราบตามหลักฐานที่เป็นโครงร่างอย่างนี้นะครับซึ่งบริษัทชิโนไทยวันนี้ ก็ประกอบด้วย บุตรนะครับ
นอกจากนี้นายพร้อมพงษ์กล่าวด้วยว่าการกระทำดังกล่าวเป็นการกระทำในลักษณะเดียวกับการซื้อขายที่ดินรัชดาของพันตำรวจโททักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีหรืออาจจะมีความร้ายแรงกว่าจึงเชื่อว่าปปช.จะดำเนินการเป็นมาตรฐานเดียวกัน